เมื่อนักชกจากอุซเบกิสถานครับต้องการท้ากับนักมวยไทยในกติกาคาราเต้ครับ ล้มแล้วซ้ำได้ด้วยนะครับแหมงานนี้บอกเลยครับว่าร้อยหนัดอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เปิดตัวมาเลยครับนี่คือนักชกจากอุซเบกิสถานนะครับ นี่ครับเปิดตัวมาเลยครับ ห่มธงชาติมาทีเดียวครับโบบิโจน อิสโรลฟนะครับผมจากอุซเบกิสถานนะครับผม ทั้งคู่ครับเจอในกันในรายการ Kickback ทรี นะครับก็ในเป็นหนึ่งในรายการของ Karate Combat นะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าในกติกาของคาราเต้นะครับ สามารถใช้ศอกใช้เข่าได้นะครับเพราะคาราเต้ก็มีศอกมีเข่าเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับ เพิ่งจะมาเน้นในช่วงกลางๆครับ แหมแบบนี้ก็เข้าทางมวยไทยเลยครับ นี่ครับนี่คือ President ของเขานะครับ ก็คือท่านดาน่าบราวน์นะครับ President ของรายการ Karate Combat ครับ สวมมงกุฎให้เลยทีเดียวครับ นี่ครับนักชกจากอุซเบกิสถานผู้นี้ครับ มาครับความยาวของแขนครับหกสิบเจ็ดความยาวของขาสามสิบเจ็ดครับน้ำหนักส่วนสูงห้าฟุตแปดนิ้วครับ น้ำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าปอนด์ครับ ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าปอนด์จะเท่ากับกี่กิโลครับเอาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าหารด้วย สองจุดสอง นะครับก็หกสิบหกกิโลนิดๆครับ นี่นี่ครับเปิดตัวครับตัวแทนจากประเทศไทยครับ นักชกนักมวยไทยของเราครับ ก็คือเขาผู้นี้ครับ เดชฤทธิ์ศิษย์สองพี่น้องครับแหมท่าเดินมาอย่างร้อยเลยครับร้อยจ้านครับ เดชฤทธิ์ศิษย์สองพี่น้องครับจากประเทศไทย นี่ครับ ก็มารายการนี้ครั้งแรกครับ ดูลักษณะเวทีของเขานี่ไม่ธรรมดาครับเวทีรูปแบบใหม่เลยนะครับ มีกำแพงด้านข้างครับ ผู้ชมนี่มองจากด้านบนเลยครับสามารถสามารถที่จะ มองเห็นนักชกได้อย่างเต็มที่นะครับไม่มีเรื่องของเชือกมาขวางกั้นนะครับแหมถือว่าดีครับ นี่ครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะฮะหนักกว่าเขานะครับหนักกว่าเขาอยู่ประมาณสองปอนด์นะครับ ก็ นี่ครับสูงห้าฟุตเก้านิ้วครับ เอาละครับ กติกาแบบเข้าใจง่ายๆครับใช้หมัดใช้เข่าใช้ศอกได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สำคัญคือล้มสามารถซ้ำได้นะครับ แต่ภายในเวลาห้าวินาทีครับ ที่กำแพงนะครับสามารถใช้กำแพงให้เป็นประโยชน์ได้นะครับสามารถที่จะ เอาขาเดินขึ้นกำแพงดีดกำแพงได้ด้วยนะครับ แหมยกเว้นว่าถ้าล้มแบบสองนวมแตะกำแพงหันหน้าขวากำแพงโอเคกรรมการสั่งหยุดสั่งแยกครับ มาดูดีกว่าครับ นักมวยไทยในกติกาของคาราเต้คอมแบทครับจะเป็นยังไงครับจังหวะนี้ครับ เก็บเดินหาครับ ทั้งคู่ครับเพิ่งเจอกันครับเมื่อวานนี้นี่เองครับ สิบสามพฤศจิกายนปีนี้ครับสองพันยี่สิบสี่ครับ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถีบออกไปก่อนครับ แคบเดินเข้าหาครับ ซ้ายนี่ไม่โดนครับ เดชฤทธิ์หลบได้ดีครับ โบบีโจนครับโบบีโจนกางเกงสีขาวครับแหมนี่ครับจับเทลงไปครับแล้วก็ต่อยซ้ำลงไปซ้ำลงไปครับผางค่อยผางผางผางอีกทีผางโอ้โหซ้ำซ้ำเหมือนจะแน่นิ่งมันจะเพลียงเสียแล้วเพลียงเสียแล้วทุบเข้าไปกรรมการยุติเลยครับโอ้โหเปิดตัวนานกว่าครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยนี่ครับวิ่งกำแพงไปเลยครับโชว์ครับแหมกติกาแบบนี้นักมวยไทยสายเถื่อนชอบเลยครับโอ้โหซ้ำได้แบบนี้ครับเราจับเทจับพลิกแล้วก็ซ้ำเลยครับเรียบร้อยครับตั้งคุมไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหเปิดมาก็แหมเหมือนจะแคบครับแคบนะรีบไปซื้อน้ำปลาให้แม่นะครับจังหวะนี้โอ้โหมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับนี่ฮะแหมจะหมุนมาครับจับสปินมาครับเตะมาจับไว้แล้วก็เทลงไปครับแล้วก็ผางเข้าให้ครับหนึ่งหมัดไม่เป็นนะครับอีกทีครับสองสามผางสี่ผางครับห้าผางครับหกผางเข้าไปครับเจ็ดผางครับกรรมการไม่หยุดแล้วก็ร้อยต่อครับกรรมการ <laughs> บอกกรรมการช่วยด้วยกรรมการช่วยกันช่วยกันกรรมการเฮ้ยช่วยกันแหมกรรมการช่วยด้วยครับเรียบร้อยครับโอ้เปิดตัวได้อย่างสวยงามครับโอ้โหเด็ดขาดเหลือเกินครับจบไวเหลือเกินครับจังหวะนี้ครับอ่าแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ผมลองคลิปนี้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะโดนยิงลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับอ่าถ้าผมโดนลิขสิทธิ์ผมก็ต้องลบคลิปนี้ทิ้งนะ <laughs> นะครับลองดูก่อนนะครับถ้าผ่านยังไงก็เดี๋ยวคลิปต่อไปมาแน่นอนครับฝากกันไว้ด้วยครับรายการนี้ครับแหมดูท่าทางหน้าน่าจะร้อยครับร้อยแรงแกงงัวเลยครับจังหวะนี้แหมกติกาคาราเต้ใช้หมัดใช้ศอกใช้เข่าได้อย่างเต็มที่ใช้ศอกใช้เข่าได้ครับแล้วก็สามารถซ้ำคู่ต่อสู้ได้นะครับเรียบร้อยครับเดชฤทธิ์ศิษย์สองพี่น้องชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่หนึ่งครับใช้เวลาเดี๋ยวใจครับใช้เวลาหิดเดียวครับหิดเดียวหิดเดียวไปว่านิดเดียวเองครับอ่ารอติดตามไฟต่อไปของเขาให้ดีครับคู่นี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ